พระพุทธจอมปราบเป็นศาสดา ต้นศาสนา สอนประชา ทั่วไป มีพระปัญญามนาบริสุทธิ์อำไพ พระกรุณา ยิ่งใหญ่ นำให้เราสู่นิพพาน พระธรรมล้ำเลิศก็เกิดปัญญา คุ้มครองรักษาผู้บูชา ทุกท่าน มิให้ตกต่ำคอยคำนำสู่วิมานพาข้ามแดนกันดารเกิดญาณหลุดพ้นโลกี สุขล้นหลุดพ้นบ่วงมารแก้วสามประการบันดาลให้ผ่องสี พระพุทธพระธรรม เลิศล้ำพระสงฆ์ดี ที่พึ่งประชาชี พามีสุขพ้นทุกภัย พระสงฆ์ทายาทพระศาสดา สืบศาสนา เทศนา ทั่วไป เนื้อนาบุญดีปราณีเตือนจิตฝึกใจ น่าบูชา
แก้ว
มัน
กราบไหว้
เงาเงาก็อยู่
เป็นไทยพบใหม่ไม่ม
เงา นี่ของจริง
ทองแท้นะเนาะ
ของแท้
ี
โอ้เดี๋ยวใส่
17 บาท
รูปใบโพรูปใบโพ
หลวงพี่
ใบโพเลยเนี่ยอันนี้เป็นรูปใบโพเลย
ที่สาครเนี่ยแหละ
นิ่งเลย
อีกด้านหนึ่งนะอีกด้านนึง
เดี๋ยวให้ สาครเขาวาง
นี่ทางนี้มันไม่ไหม้เพราะว่าเอาจากใบโพมันจะมีลายไง
ก็เหมือนอันนี้เลยนะถ้ามันพอดีจังเลยเขาบอกว่า
พระพุทธ รูปสี่แผ่นดินมีอินเดีย
พระพุทธจอมปราบเป็นศาสด
มีไทย
บางคนบางท่านอาจจะ
มีศรี
า
คิดว่าทำไมไม่
ลังกา แล้วก็มี
ต้น
รอ
ประเทศพม่า
ศาสนา
ให้เจดีย์เสร็จก่อนแล้วค่อยยก
ที่มีพระพุทธศาสนา
ประชา
ก็ไม่เป็นไรเรา
ทั่วไป ม
อันนี้พระอาจารย์
ีพระ
ท่านบอกว่า
มหาชัยวุฒิ
ปัญญา มนา
มา
กุศลจิต
บริสุทธิ์
ด้านมหา
ที่เกิดขึ้นก่อน
อำไพ
กล้องใช่ไหมเป็น
จิตที่จะทำ
พระ
พิธีกร
ขึ้นเกิดขึ้น
กรุณา
ก็ควรรีบทำ
ยิ่งใหญ่
บางที
นำให้เรา
ญาติโยมก็อยู่ร่มไม้นะตอนนี้คนถ่ายก็ถ่ายอยู่กลางแดดนี่
คิดไว้แต่ไม่ได้ทำก็มี ล้มเสียหายตายเสียจาก
รถเคน
พระธรรมล้ำเลิศ
ไม่ได้ทำบุญ
เตรียมที่จะยก
คิดไว้ว่าจะทำ
ปัญญ
เดือนนี้ปีนี้จะทำ
พระพุทธรูป
คุ้มครอง
แต่ก็
ไว้ทั้งสี่ทิศ
รักษา
จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้
ของ
ผู้บูชา
ทำตายก่อน
วันลิกะเจดีย์
ทุกท่าน มิให้
เพราะเหตุนี้
พระเจ้านะครับ
ตกต่
ก็จะ
หรือหัวใจ
ำคอย
บรรจุ
พระพุทธเจ้า
ค้ำนำสู่
เพิ่งเป็นงานแรกที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมนะครับ
หัวใจ พระทัย
ส่วนใหญ่แล้วก็
พระพุทธเมตตาจำลอง
เททองหล่อพระธรรมดาทั่วไปนะครับ
จีวรมารอข้างหน้า
เททองปูนบ้างสำริดบ้างทองเหลืองบ้างนะครับ แต่เราไม่เคยได้พบเห็นว่าการหล่อพระหฤทัยพระพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นหัวใจ ของชาวพุทธทุกคนนะครับ ทุกคนก็รักในพระพุทธเจ้านะครับ เรามาหล่อหลอมความรักนะครับ ที่พระองค์ทรงมีต่อเรามายาวนานในการบำเพ็ญ พุทธบารมีนะครับ ในการเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้ายาวนาน
ลง
เพื่อโปรดสัตว์เพื่อให้เราพ้นจากวัฏทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือมรรคผลนิพพานนะครับ ท่านมีความรักต่อเรามายาวนานนะครับ วันนี้เราแสดงความรัก
หงายก่อนเดี๋ยวหลายคนช่วยกันจับ
แสดงออก ความรักที่เรามีต่อท่านเช่นกันนะครับ
รับคนเดียวก็ไหว รับข้างหน้า
แปะ ลงนะเอาลงมา
ขอบคุณ
ต่อ
ประธานในพิธีนะครับ พร้อมด้วยสาธุชนผู้เป็นผู้ช่วยนะครับ ร่วมกันนะครับ
ลง
ก็น้อมลงนะครับ
เอาละเอาประคองไว้โอเคเอาจ้าง
ค่อยๆนะครับ ทีมงานช่างก็จะทำหน้าที่นะครับบรรจุ
จุ๋ม
นะครับ
เอานะ พยายามโตเลยครับ ครับ พยายามโตเลยครับ
ชยันโตเลยค่ะ
พระอาจารย์บอกว่าชยันโตตอนโยงสายสิญจน์โปรยดอกไม้ทีเดียวเลยครับ จะได้ไม่ขั้นตอนนี้จะได้ไม่
ไม่เป็นไรได้เลย
เสียเวลามากนะครับ
อืม
วันนี้เราสาธุชนนะครับ ใครที่ต้องการร่วมนะครับ มาอธิษฐานจิตนะครับ มาเคารพ การประดิษฐานพระทัยของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะยกขึ้นประดิษฐานด้านในของเจดีย์นะครับ เชิญทุกท่านได้เลยนะครับ เราทีมงานช่างนะครับ ได้ทำการติดตั้ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอน้ำยาเซตสัก10 กว่านาที แล้วก็ประดิษฐานพระอุณาโลมที่พระนราตะนะครับ ก็แปลกนะครับ มันที่เดินทางมาตั้งใจนะครับ
ถ่ายข้างในแล้วแชร์นะครับ
วันนี้ได้บุญหลายบุญเหลือเกิน
แชร์ครับ
บุญกิริยาวัตถุ10จัดมาครบ ได้บุญพิเศษเพิ่มอีกด้วยในพิธีทำหน้าที่นะครับในการ
พระคุณเจ้าพนมมือนะครับ
มอบสายสิญจน์นะครับ
ได้ครับ วีเข้าข้างหลวงพ่อหน่อยเร็ว เข้าข้าง
รับจากคุณโยมรองศาสตราจารย์วัฒนาทองปุระโยชน์นะครับ
สาธ สาธุสาธุอุนุโมทาม
สาธ สโมทามิ สายสิญจน์คืนให้โยมนะคืนให้โยมแล้วคุณโยมก็ทำหน้าที่คลี่สายสิญจน์นะครับ พร้อมด้วยค่อยๆยกแล้วก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โปรยดอกไม้ ขณะที่เครนยก ข้อปฏิมากรขึ้นครับ
ชยันตุ
โพธิยาโม
โปรยดอกไม้ครับ
เล สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเส
เอาพี่สายสิญจน์
ปัทวิโป
ให้สาธุชนได้จับด้วยครับจับทุกคนเลย
คะเล อภิเสเก
สายสิญจน์
สัพพุทธานังอาคาป โต
ทุกคนนะต้องร่วมกันจับในการน้อมประดิษฐานครับ
ปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนจะโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุป
ขึ้นไปแล้วนะครับ
พระพุทธเมตตา ขึ้นไปประดิษฐานยังบัลลังก์
สาธุชนนะครับร่วมจับสายสิญจน์ร่วมกันถือว่าทุกท่านนะครับร่วมใจน้อมประดิษฐานนะครับน้อมประดิษฐานยอดพระเจดีย์ร่วมกัน ได้โยงสายพานเรียบร้อยนะครับจากเครนมาแล้วก็มาที่องค์พระนะครับจากนั้นสาธุชนก็จับสายสิญจน์น้อมในการร่วมน้อมใจประดิษฐานองค์พระพุทธเมตตายังยอดพระเจดีย์นะครับ โดยพร้อมกันไปชมมาและสายสิญจน์เนี่ยก็ต้องปล่อยพอดีพอดีนะครับ
กำลังเกี่ยวนะเอา เครนเกี่ยว พระเมตตาแล้วจะนำไป
ไม่หุ้มเดี๋ยวทองหลุดนะครับหุ้มไม่งั้นเดี๋ยวทองจะหลุด เพราะว่าอาจจะรัดมันอาจจะหนัก
เกี่ยวนะต้องไปอยู่ฝั่งโน้นถ่าย
ปุ๊บอาจจะบีบรัดนะครับอาจจะทำให้ทองเสียหายได้เพราะฉะนั้นหุ้มตรงพื้นที่นิดนึงนะครับหุ้ม
จะไปอยู่ฝั่งตะวันจะยกพระพุทธรูป
ที่
พุทธเมตตานะ
นะครับ
เมื่อเกี่ยว รถเครนเกี่ยว มัดด้วยสลิงเป็นที่เรียบร้อยก็จะยกพุทธเมตตามาไว้ทางทิศตะวันออกของเจดีย์ ตอนนี้ช่างอยู่ข้างบนนะเห็นอยู่ ยกขึ้นแล้วนะรถเครนยกพระพุทธเมตตาขึ้น ไปยัง ข้างบน
เป็นที่เราน้อมไป
ยกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะรถเครนยกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ ใกล้ถึงเจดีย์แล้ว ยื่นไปยื่นไป ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แล้วยกพุทธรูปพุทธเมตตาจำลอง ทำที่ประเทศไทย ทำคล้ายๆที่ประเทศอินเดีย ทรงอินเดีย ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว มีธงฉัพพรรณรังสีด้วยครับ ก็ พระเถระก็พระภิกษุสงฆ์ก็เจริญชัยมงคลคาถา หรือชัยยันโตนั่นเอง ใกล้ถึงฐานแล้ว เรียบร้อย ถึงที่บัลลังก์เรียบร้อยนะตอนนี้
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เดินสายสิญจน์นะครับ พันรอบพระศิลาวัดนะครับ ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ
ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้ นี่หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อพุทธโสธรนะ
ปัทวิปุคคะเล อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะ
แล้ว
ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุ
มังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินังปดากินังมโนกัมมังปณิติเตปดากินาปดากินานิกาตวานรพันตาเต ปดากิ
นานังอาคาปาโตปโมนติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโต
ใต้นะครับมุมทิศใต้
ทิศใต้ทิศใต้
ประธานที่3 นะครับประจำที่นะครับขอเรียนเชิญคุณพัชรีแซ่ผูนะครับ
นี่เจ้าภาพนะเจ้าภาพ
คุณพัชรีแซ่ผูนะครับเป็นประธานมุขทิศใต้นะครับประจำที่ด้วยนะครับ
รับแล้ว
ส่วนในพิธีชยันโตนะครับในช่วงที่ยกพระปฏิมาขึ้นจากฐานนะครับ พัฒนากับเจ้าภาพนะครับและสาธุชนนะครับที่ทำหน้าที่ร่วมกัน อย่างเข้มแข็งขันแข็งนะครับ
ยกแล้วทิศใต้นะครับองค์นี้ทิศใต้
ที่อาจารย์นะครับ
ปาดังคิเนนทยันโตโมนทิยาโมเนสากยาน นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะคะเลอปราชิตปานดังเตสีเสปทวิโภ อภิเสงเกสามพมวลทานังอังกามพันตัวพมวลนติสุนาคันตังสุมังคลังสุปภา สุโหนเทียนตังสุขันโนสุมังหวนตัวจะสุเยนทางรามจาริสุปัน ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปดากินัง มโนกรรมังปเน ถึงเทช่างแล้ว <laughs>
<laughs> ปนากินาปนากินานิคตวานรพันตาเท ปานังกิเนทยันตวโมนทิยาโมเนสังกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะคะเลอปราชิตปานดัง
Paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ
สุดท้ายนะพระ
สุมาดูก่อนนะครับ ในการที่จะใช้เสียงโทดอกไม้พญาโทในการยกองค์พระปฏิมากร
สุดท้ายนะสุดท้าย
พุทธ นะครับ พระองค์โตนะครับ ในการยกขึ้นมานะครับ
ได้เลย ได้เลย
ขอเชิญท่านจับประตูข้างในนะครับ หัวใจของท่านจับ
อ้าว จะได้ยกแล้ว องค์นี้หนักหน่อย
ลุกขึ้น
คล้องแล้ว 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 องค์สุดท้าย แล้ว องค์สุดท้าย องค์สุดท้าย
โอกาส
ได้เดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ย รูปพุทธรูป สุดท้ายองค์สุดท้าย ใหญ่กว่ารูปอื่นองค์อื่นนะ รูปนี้ ใหญ่แล้วก็หนัก หนักด้วย ถึงแล้วถึงแล้ว มดมาแล้วมดมากัด ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบัลลังก์แล้ว โอเคเรียบร้อยจบบริบูรณ์นะสำหรับการ เอาพระพุทธรูปเข้า ประดิษฐานณบัลลังก์ทางทิศเหนือก็ เรียบร้อยนะตอนนี้ นี่จะหนักกว่าองค์อื่น
อนุตตโรปุริสดัมมสารติสารทานเทวมนุส
เรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้
สังบุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเดติโก ลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาบัววิญโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะดินังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกาสา
ให้บริบูรณ์ให้ปราโมทย์
อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับ ยัง
ให้เบิกบาน
อุโบสถวัดป่าบุญคุ้มเกล้าต่อไป
สมบูรณ์แล้วก็ปราโมทย์ด้วยนะอยู่วัดใกล้กัน
อ๋อสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
ขณะนี้ท่านอาจารย์เจ้าวาดนะท่านก็ได้ อาราธนาเสด็จนะครับที่เสด็จมาด้วยดีแล้วขอให้ประดิษฐานที่ยังไม่เสด็จมาก็ขออัญเชิญเสด็จมา สักการะของทั้งเทวดาและมนุษย์มี ข้าพเจ้าเป็นต้นนะตลอดจน สัตว์ทั้งหลายผู้ปรารถนาบุญก็มาร่วมกันบูชากราบไหว้
ไม่ทันปูเสือแล้วเดินเลย
เราจะมีเวลาอีกช่วงหนึ่งก่อนจะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนใหญ่ นะเพื่อที่จะ
อิติโส
เป็นติโส
ภะคะวะ
ภะคะวาอะระหัง
อะระหังสัมมา
มา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิ
วิชาจารณะสัม
ชา จ รณสัมปันโนสุขโตโรกวิตุอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์
สานัง
พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก ริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปะ ตังเวทิตาโพวินโย อิติ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต โคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สังโฆ อาหุเนยโย ปา
หุเนยโย
ทักขิเนยโย
อัญชลี
กรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหัง สัมพุทโธ วิชชา
จรณะสัมปัน
โน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
ขึ้นหมดแล้วนี่
เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต โก ญายะปะฏิปันโน สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ